สวัสดีครับ ต้อนรับสู่ PODCAST HR Talk กับผมประคัลภ์ ปัณฑพลังกูรกันอีกวันหนึ่งนะครับ องค์กรของท่านผู้ฟังเป็นองค์กรที่มีลักษณะแบบนี้ไหมฮะ ดึงดูดคนเก่งก็ไม่ได้ เวลาทำงานกันไปสักพักหนึ่งสมมุติเราหาคนเก่งมาได้ แป๊บเดียวฮะ คนเก่งก็หนีหายไปทำงานที่อื่นกันหมด ที่เหลือพนักงานที่เหลือนะฮะ ผลงานก็ไม่ออก สั่งอะไรก็ไม่ทำนะครับ มีความท้าทายอะไรใหม่ๆ ก็ไม่สนใจ เคยเจอสภาพแบบนี้ในองค์กรตัวเองบ้างหรือเปล่า เคสนี้เป็นกรณีที่อาจจะฟังดูแล้วมันสุดโต่งนะครับ แต่ในยุคปัจจุบันเนี่ย หลายองค์กรประสบกับปัญหาคล้ายๆกันแบบนี้ค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับ ในรายละเอียดของสิ่งที่เกิดขึ้นตะกี้นี้นะครับ ส่วนใหญ่ก็คือเวลาเราประกาศรับสมัครงาน หาผู้สมัครใหม่ๆ หรือหาพนักงานใหม่ๆเข้ามาร่วมงานเนี่ย สิ่งหนึ่งที่เรามักจะเห็นก็คือ เอ๊ะ ทำไมแคนดิเดตน้อย หันสรรหาทุกช่องทางนะครับ มีเข้ามาบ้าง แต่กลุ่มคนที่เราสรรหามาได้กลับกลายเป็นอีกกลุ่มหนึ่ง ซึ่งไม่ตรงกับคุณสมบัติที่เราต้องการเลย ทั้งๆที่ในอดีตเราเคยหาคนได้ค่อนข้างเยอะนะครับ จนกระทั่งทำให้เราไม่มี แคนดิเดตที่มีคุณสมบัติพร้อมที่จะทำให้เราคัดเลือก สุดท้ายด้วยความจำเป็นนะฮะ บางครั้งเราคงต้องรีบรับคนเข้ามาทำงาน มันเลยทำให้องค์กรของเราเนี่ยมีมาตรฐานของคุณสมบัติของคนที่ไม่ตรงไปเรื่อยๆ แล้วเราก็จะมีความรู้สึกว่าระยะหลังทำไมพนักงานของเรากลายเป็นอีกรูปแบบหนึ่ง ซึ่งอาจจะไม่ได้บอกว่าไม่ดีนะฮะ แต่ว่าด้วยการที่เราหาคนไม่ได้ตามเป้า ไม่ได้ตามคุณสมบัติเนี่ย แน่นอนมันอาจจะมีผลกระทบต่อการทำงานในตำแหน่งนั้นๆได้นะฮะ สมมุติในบางตำแหน่งเราหาคนได้จริง เก่งๆด้วยนะฮะ เข้ามา แต่สุดท้ายเนี่ย 1 ปีผ่านไป 2 ปีผ่านไปหลังจากที่เราสอน เราแนะนำการทำงานจนกระทั่งเขาเริ่มมีความเชี่ยวชาญในการทำงานเขามากขึ้น เขาก็ไปอยู่ที่อื่นละ เหมือนคล้ายๆโดนซื้อตัวไปบ้าง หรือตัวเองตัดสินใจไปเองก็มีนะฮะ ว่าเอ๊ะคงจะอยู่ที่นี่ไม่ได้แล้วล่ะ ต้องเปลี่ยนงานละ ดังนั้นมันก็เหมือนกับเราเปรียบเสมือนเป็นโรงเรียนฝึกหัดพนักงานให้กับบริษัทอื่นไปเลยครับ องค์กรบางแห่งเคยคุยกับผมเหมือนกันนะครับ ว่าเนี่ยสังเกตมานานละนะครับ ว่ารับพนักงานใหม่จบใหม่เลยนะครับ เข้ามาหลังจากนั้นเราก็ฝึกพัฒนาจนกระทั่งเขาเริ่มทำงานกับเราได้ ประมาณ 3 ปีเท่านั้นนะครับ 2-3 ปี พนักงานก็จะเริ่มเปลี่ยนงาน แล้วมันก็จะหมุนเป็นวงจรแบบนี้อยู่เรื่อยๆ จนทำให้ฝ่ายบุคคลต้องมานั่งคิดว่ามันเกิดอะไรขึ้น อะไรเป็นสาเหตุกันแน่ นั่นแหละฮะ ถึงจะได้หาสาเหตุเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาเหล่านี้ หรือบางแห่งเนี่ยคนเก่งๆผลงานดีๆส่วนใหญ่ก็ไปกันหมดเคยเจอบ้างไหมครับเคสพวกนี้ก็ยังมีอยู่นะฮะในปีที่แล้วมั้งครับที่มีเรื่องของ The Great Resignation อันนั้นก็เป็นอันหนึ่งแต่อันนั้นผมว่ามันเป็นเหมือนกับกระแสนะฮะที่เกิดขึ้นในอเมริกาในประเทศไทยมีไหมมันอาจจะมีแต่ไม่ได้ตรงนักนะครับแต่ช่วงนี้ก็ต้องหันกลับมานะคนที่ลาออกกลุ่มนั้นก็เริ่มที่จะหางานเริ่มที่จะรู้สึกว่าไม่น่าออกเลยนะช่วงนั้นอาจจะเป็นช่วงที่หลังจากเรา เริ่มที่จะพ้นโควิดแล้วเราอยู่กับองค์กรอยู่กับ สถานที่เดิมๆบางทีเราอยู่บ้านทำงานนะครับ work from home ในช่วงโควิดมันเลยทำให้เกิดความรู้สึกอยากจะขยับขยายอยากจะเปลี่ยนแปลงบ้างนะสุดท้ายก็ตัดสินใจโครมใหญ่นะครับแต่เคสนั้นมันคือเป็นสถานการณ์ผิดปกติแต่ในบางครั้งสถานการณ์ปกติดีเนี่ยนะฮะ ทำงานไปทำงานมาคนเก่งๆที่เราอุตส่าห์หามาอุตส่าห์พัฒนาก็สุดท้ายก็จากไปจนหมดเลย เหลือที่เหลืออยู่กับกลายเป็นคนที่อาจจะต้องพัฒนาต่อเนื่องแล้วก็เข็นเท่าไหร่ก็เข็นไม่ขึ้นอาจจะเป็นคนที่ไม่แมทช์กับองค์กรก็มีนะครับ สุดท้ายก็เริ่มไม่สร้างผลงานพนักงานในองค์กรเริ่ม ไม่มีผลงานถามว่ารู้ได้ยังไงว่าไม่มีผลงานก็คือมอบหมายอะไรไปมักจะไม่ค่อยได้ตามที่มอบหมายหรือผู้บริหารในระดับสูงมีนโยบายทำโครงการใหม่ๆมีนโยบายขยับขยายธุรกิจ พอเจออย่างนี้เข้าไปเนี่ยนะฮะคนเก่งหาไม่ได้ พอหาได้ก็ออกไปคนที่เหลือก็ไม่ทำงานคำถามคือแล้วธุรกิจของเราจะเติบใหญ่ไปตามเป้าหมายที่เราต้องการได้จริงหรือ สาเหตุของปัญหาข้างต้นท่านผู้ฟังเดาดูว่ามันเกิดจากอะไร มันมีหลายสาเหตุถูกไหมครับไม่ว่าอาจจะเป็นสาเหตุพื้นฐานของระบบค่าจ้างเงินเดือนสวัสดิการที่อาจจะไม่ดึงดูดมากพอหรือเปล่าหรือสาเหตุที่ขยับขึ้นมาหน่อยนึงก็คือบรรยากาศในการทำงาน นะภายในองค์กรของเราไม่ว่าจะเป็นกายภาพ บรรยากาศทางด้านกายภาพนะฮะโต๊ะเก้าอี้สถานที่ทำงานต่างๆ ซึ่งอันนี้อาจจะไม่ค่อยมีประเด็นเยอะนักอาจจะเป็นบรรยากาศในเชิงของจิตวิทยาก็ได้เช่น การทำงานร่วมกับเพื่อนร่วมงานหัวหน้างานผู้บริหารบรรยากาศในการทำงานร่วมกันระหว่างพนักงานภายในบริษัทมีปัญหาหรือเปล่าตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่มักจะเป็นสาเหตุที่ทำให้พนักงานอดทนอยู่กับเราไม่ค่อยได้นักนะครับ ตัวหลักๆเลยบางองค์กรพยายามที่จะแก้ไขจากสาเหตุที่เป็นเรื่องของจิตวิทยาสาเหตุจากสภาพแวดล้อมมากกว่าจะไปแก้ไขปัจจัยพื้นฐานก็มีนะครับบางองค์กรเขามองว่าเงินเดือนมันเป็นเรื่องที่เราก็จ่ายปกติอยู่แล้วนี่ทำไมต้องไปดูมันสวัสดิการเราก็มีโอเคอยู่นะ สุดท้ายเขาก็ไปแก้ไขพวกสวัสดิการบางอย่างหรือ work life balance ที่มันฟรุ้งฟริ้งนะฮะมีสวัสดิการเล็กๆน้อยๆตอบโจทย์ generation ใหม่ๆ รวมทั้งไปแก้ไขบรรยากาศในการทำงานเพื่อนร่วมงาน work from home พยายามที่จะสรรหาสิ่งแปลกใหม่เข้ามาใช้เพื่อเป็นตัวบอกว่าเนี่ยเรากำลังจะพยายามพัฒนาระบบในการดึงดูดเก็บรักษาพนักงานเก่งๆเอาไว้นะ แต่ทำเท่าไหร่ก็ไม่ได้ผล ถ้าเจออย่างนี้เข้าไปจริงๆเนี่ยต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะฮะท่านอาจจะต้องย้อนกลับไปดูเรื่องของปัจจัยพื้นฐานขององค์กรท่านละว่าด้วยสภาพแวดล้อมที่มันอุตส่าห์เปลี่ยนด้วยเยอะๆพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงให้มันดีขึ้นใช้งบประมาณตั้งเยอะเนี่ยเปลี่ยนแล้วทำไมมันไม่ดีขึ้นก็ต้องย้อนไปดูแล้วครับว่าตัว infrastructure พื้นฐานก็คือระบบค่าจ้างเงินเดือนของเราเนี่ยมันตอบโจทย์จริงหรือเปล่า หลายครั้งเราคิดไปเองนะครับว่าระบบค่าจ้างเราดีอยู่แล้วบางองค์กรที่ผมเข้าไปช่วยทำเรื่องโครงสร้างเงินเดือนเนี่ยเห็นได้ชัดเลยว่าผู้บริหารยืนกรานว่า เงินเดือนของเขาสูงนะระบบค่าจ้างดีตอบโจทย์ได้อยู่แล้วผมก็ถามท่านๆเหล่านั้นว่าท่านเช็คกับตลาดหรือเปล่าหรือท่านรู้สึกเอาเองเขาบอกก็ไม่เห็นต้องเช็คเราก็รู้อยู่แล้วว่าเนี่ยด้วยธุรกิจของเราอัตราในตลาดมันค่อนข้างจะดีอยู่แล้วผมก็ถามในลักษณะที่ว่าท่านรู้ได้ยังไงนะคำตอบคือ สรุปได้ว่าท่านผู้บริหารเนี่ยเขารู้สึกแบบนั้นรู้สึกโดยใช้เหตุและผลของตัวเองมากกว่าที่จะเป็นข้อมูลเทียบเคียงกับตลาด พอเจออย่างนั้นเข้าผมก็เลยเอาเงินเดือนของบริษัทนั้นนะครับไปเทียบกับตลาดซึ่งทางผมก็มีทำ salary compensation survey อยู่แล้วก็เทียบออกมาปรากฏว่ามันสวนทางกับสิ่งที่ผู้บริหารคิดแบบเรียกว่าหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะครับ เงินเดือนก็ไม่ได้แข่งสูงไม่ได้แข่งขันได้อะครับเรียกว่าถ้าเอาแค่เปอร์เซ็นต์ไทย50บริษัทเหล่านี้อาจจะอยู่แถวๆประมาณสัก 30-40 ซึ่งมันไม่ถึงอัตราตลาดไม่มีการปรับอัตราค่าจ้างเริ่มต้นของระดับพนักงานจบใหม่ปริญญาตรีมาก็หลายปีแล้วยังคงใช้อัตราเดิมซึ่งปัจจุบันตลาดมันก็มุฟหนีไปค่อนข้างจะสูง ค่าครองชีพในปีนี้ที่สูงขึ้นบางบริษัทก็เริ่มที่จะมีการขยับขยายตรงนี้ไปแต่บริษัทนั้นก็ไม่มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรขึ้นเงินเดือนก็ขึ้นทีละ 2-3% โดยเฉลี่ยสุดท้ายพอเช็คออกมาแล้วเนี่ยปรากฏว่าพื้นฐานตัวนี้แหละที่เป็นสาเหตุให้พนักงานตัดสินใจว่าไม่ไหวอ่ะ ด้วยภายนอกก็ไม่ไหวอยู่แล้วค่าครองชีพก็สูงเงินเดือนไม่พอใช้ สิ่งที่เขา ต้องทำก็คือหางานใหม่เพื่อทำให้ตัวเองอยู่รอดได้ถ้าองค์กรไม่มีการขยับขยายตรงนี้นะครับในเรื่องของปัจจัยพื้นฐาน บางองค์กรจ่ายสูงก็จริงเช็คแล้วจ่ายสูงจริงแต่ปัญหาคือมีความลักลั่นมีความไม่เป็นธรรมกันภายในก็มีฮะขึ้นเงินเดือนบางคนนี่ขึ้นเงินเดือนสูงมากนะครับผู้บริหารก็บอกว่าเฮ้ยผมจูงใจเต็มที่เลยใครผลงานดี แต่พอไปรื้อลึกๆเข้าเนี่ยปรากฏว่าคนที่ได้เงินเดือนสูงๆกลับกลายเป็นคนที่ไม่ได้มีผลงานโดดเด่นอะไรแต่เป็นลักษณะที่ว่ามีการเมืองอยู่ภายในทำให้คนนี้ ลูกน้องของผมคนนี้น่าจะต้องได้เยอะที่สุดเขาก็ผลักดันจนกระทั่งเขาอยากให้ลูกน้องคนไหนเขาก็ให้คนนั้นอะ จนได้นะครับมันทำให้คนเก่งจริงๆทำงานจริงๆเนี่ยกลับกลายเป็นว่าได้เงินเดือนไม่สอดคล้องกับผลงานที่เขาทำเคสแบบนี้ก็เกิดขึ้นหลายองค์กรซึ่งทำให้คนเก่งก็เพ่นหมดเหมือนกันนะฮะดังนั้นพอดแคสต์วันนี้ที่ผมพยายามจะคุยให้ฟังก็ต้องการจะบอกท่านว่าเวลาเราพยายามที่จะหาวิธีการปรับปรุงระบบเรื่องของการดึงดูดเก็บรักษาสร้างแรงจูงใจพนักงานเนี่ยนะครับ บางครั้งเราลืมมองเรื่องของค่าจ้างเงินเดือนไปก็มีนะฮะมองว่าเราจ่ายดีอยู่แล้วมีโครงสร้างเงินเดือนมีการขึ้นเงินเดือนอย่างเป็นระบบแต่อย่าลืมลื้อลงไปลึกๆนิดนึงนะฮะว่าไอ้ที่แข่งได้เนี่ยเราเทียบกับตลาดจริงๆไหมอันที่1หรือว่าถ้าเราจ่ายสูงจริงเมื่อเทียบกับตลาดแล้วความเป็นธรรมที่ให้เนี่ยมันเป็นธรรมตามผลงานจริงๆหรือเปล่าหรือมันมีการเมืองภายในเยอะมีการซิกแซกมีการเล่นพรรคเล่นพวกกันเยอะในระบบพวกนี้มันจะทำให้คนเก่งๆของเราเนี่ยหนีไปหมดนะครับแม้ว่าเราจะมีสวัสดิการฟรุ้งฟริ้งอย่างดีมี work life balance มีสภาพแวดล้อมต่างๆดูทันสมัยเหมาะสมกับ generation ใหม่ๆแต่บางครั้งถ้าพื้นฐานนะครับปัจจัยพื้นฐานเรื่องค่าจ้างเงินเดือนมันยังไม่ผ่าน ตัวอื่นตามมาเขาก็ไม่สนใจนะครับพนักงานเองก็ไม่สนใจหรอกดังนั้นท่านต้องกลับไปเช็คดูให้ดีโดยเฉพาะในช่วงนี้มันเป็นช่วงที่แข่งขันในการว่าจ้างคนสูงมากนะครับ บริษัทต่างๆมีความต้องการตัวมือดีคนเก่งต่างๆค่อนข้างเยอะแล้วก็หากันยากพอสมควรทีเดียว เฮดฮันนี่ หัวปั่นเลยนะครับบางทีส่งไปที่นี่ส่งไปที่นั่นก็ยังไม่ได้เพราะฉะนั้น ตัวแคนดิเดตก็หายากสิ่งที่เกิดขึ้นตรงนี้ท่านจะต้องกลับไปลองพิจารณาดูก็ได้ครับ 1. ปัจจัยพื้นฐานเรื่องค่าจ้างเงินเดือนเรื่องการขึ้นเงินเดือนเรื่องการให้รางวัลต่างๆที่มันเป็น tangible reward เนี่ย ตอบโจทย์ความต้องการพื้นฐานชัดเจนเพียงพอไหมแข่งขันได้ไหมเป็นธรรมหรือเปล่าหลังจากนั้นถึงค่อยไปดูบรรยากาศอื่นๆที่เป็นพวก intangible reward อีกทีหนึ่งถ้า2ตัวมันสอดคล้องกันเนี่ยผมว่ายังไงเราก็น่าจะมีเปอร์เซ็นต์ในการที่จะดึงดูดเก็บรักษาแล้วก็สร้างแรงจูงใจให้กับพนักงานของเราได้ดีขึ้นนั่นเองนะครับ ก็ฝากประเด็นวันนี้ไว้สำหรับองค์กรที่ตอนนี้พยายามที่จะ พุ่งไปหาอนาคตอย่างเร็วๆเนี่ยนะครับกำลังหลักสำคัญของท่านก็คือทรัพยากรบุคคลนี่แหละดังนั้นคงต้องมาปรับปรุงปัจจัยพื้นฐานเหล่านี้เพื่อสามารถที่จะดึงดูดเก็บรักษาคนเก่งไว้ได้นั่นเองนะครับฝากประเด็นวันนี้ไว้ประมาณนี้นะครับพบกันใหม่ในครั้งหน้าครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ